กองหน้าครับ กองหน้าดอร์ทมุนด์ กองหน้าดอร์ทมุนด์กองหน้าดอร์ทมุนด์เป็น โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับการเปิดการ์ดนักฟุตบอลเนาะ วันนี้เรา อยู่กับ Match Attax Bundesliga นะครับ 2020-2021 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซีรีส์เดิมเนาะ ตามหาเจ้าหนู Jude Bellingham นะครับ วันนี้มี 10 ซองเลยนะครับ เราเปิดไปรอบที่แล้วเรายังไม่ได้เลยนะครับ Jude Bellingham เนาะ รอบนี้เราจะมา ตามหาเช่นเคยนะครับ แต่รอบนี้จะ 10 ซองไปเลย จะเจอหรือเปล่า สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อการ์ดแบบนี้นะครับ เป็น Match Attax Bundesliga แบบนี้สามารถสั่งซื้อผ่านทาง เว็บไซต์คิดแอนขายได้นะครับหรือจะเป็นทาง Shopee ของคิดแอนขายก็มีนะครับ Lazada เองก็มีนะครับคิดแอนขาย หรือว่าใครต้องการลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ที่ช่อง description ใต้คลิปผมนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เรามาดู ซองแรกของเรากันเลยดีกว่าครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไร Jude Bellingham จะมาซองแรกเลยหรือเปล่า มาดูกัน ครับ เนื้อแรกเป็น แอปการ์ดเหมือนเดิม เป็นทีมจากบุนเดสลีกา2นะครับ บางคนผมอาจจะไม่รู้จักนะครับ นักเตะจากบุนเดสลีกาเนาะ โอเคครับ กับหัว เป็นอาร์เมเนียบิลาเฟลครับกองหน้า เป็น คริสเตียน เจเบอร์ ของ อาร์เมเนียบิลาเฟลนะครับ แล้วกลับหัวอีกนะครับ เป็นฮอฟเฟนไฮม์ ครับกองหลังฮอฟเฟนไฮม์ ต่อไปเป็นเลเวอร์คูเซ่นครับ เป็นเบลาลาดี้ครับ เป็นกองหน้าของเลเวอร์นะครับ ส่วนใบฟลอยสุดท้ายใบฟลอย เป็นกองกลางของแวนเดอร์เบรเมนครับ เป็นดาวิคลาเซนครับดาวิคลาเซน ดาวิคลาเซน นี่เป็น นักเตะทีมชาติฮอลแลนด์หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเนาะถ้าใครรู้สามารถช่วยผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับดาวิคลาเซน มาดูซองที่2ครับ สีเหลืองๆของดอร์ทมุนด์ยังไม่ออกเลยนะซองแรก มาดูซองที่2ครับ ซองที่2 ใบแรกเป็นทีมจากบุนเดสลีกา2ครับ ทีมนี้ทีมชื่ออะไรอ่ะ เป็น อ๋อ ไม่รู้จักนะครับ มีใครรู้จักไหมทีมนี้ โอเคครับ ต่อเลยเป็นอาร์เมเนียบิลาเฟลครับ เป็นผู้รักษาประตูของบิลาเฟลนะครับ โมเรโน ต่อไปเป็นกองหน้าฮอฟเฟนไฮม์ ของหน้าฮอฟเฟนไฮม์ครับ เบิร์นราเซน เบลลาเซนครับ จาคอบเบลลาเซน ต่อไปเป็นกรัตบักครับกองหลัง เป็นออสการ์เวสครับ ออสการ์เวสของ กรัตบักนะครับ ส่วนใบสุดท้ายเป็นใบฟลอย เหมือนจะเป็นโลโก้ เป็น โลโก้ครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ FC บาเยิร์น มิวนิกนะครับ สวยงามครับ ใบฟลอยเนาะ ของบุนเดสลีกาจะเป็น โลโก้จะเป็นใบฟลอยนะครับ น่าสะสมมาก โอเคครับ ยังไม่มีวี่แววนักเตะดอร์ทมุนด์เลยนะ ดอร์ทมุนด์มาแล้วเราต้องลุ้นอีกว่าจะเป็น Jude Bellingham หรือเปล่า หมายแรกครับ ทีมจากบุนเดสลีกา2 เหมือนจะเป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟหรือเปล่าครับ ทีมนี้ เป็นกองหน้าของเบรเมนครับ เป็น เอสเกอร์เซน กองหน้าของ เบรเมน ต่อไปครับ กลับหัว กองหน้าไฟบวก เอ้ย กองกลางครับ มิดฟิลเดอร์ กองกลางไฟบวก เป็นฮาร์เบอร์ครับ จานิกฮาร์เบอร์ ต่อครับ มาแล้ว สีเหลืองมาแล้ว สีเหลืองมาแล้วครับ ดอร์ทมุนด์ ขอเป็นกองหน้า กองหน้าครับ กองหน้าดอร์ทมุนด์ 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 เป็น โอ้ เป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับ โอ้ ไม่ใช่ Jude Bellingham นะ แต่ เป็นฮาแลนด์ก็ถือว่าดีนะครับ ดาวรุ่งเหมือนกันเนาะ โอเคครับ ไปลุ้นใบฟลอยของเรา กองหน้าของ แฮร์ธาเบอร์ลิน คริสตอฟเปียเทคครับ คริสตอฟเปียเทคเนาะ ดอร์ทมุนด์มาใบแรกแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่ Jude Bellingham เนาะ โอเค มา ซองต่อไปเลยครับ มาเป็นแอปการ์ดสตุตการ์ด มิดฟิลด์สตุตการ์ด เป็นกองกลางของโคโรนนะครับ เป็นดักสเลอร์ เป็นโดมินิกดักสเลอร์นะครับ ของโคโรนนะ ส่วนใบต่อไปเป็นชาวกี้ครับ กองกลางเป็นมาสคอสครับ โอมามาคอสของชาวเก้04ใบต่อไปเป็นกัตบักครับ มิดฟิลด์เป็นคราเมอร์ครับ คริสโตฟ คราเมอร์ ของกรัตบัก ส่วนใบฟลอยสุดท้ายครับ สุดท้ายของแพ็ค เป็นชาวเก้04ครับ เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง เป็นซานี่ครับ ซานี่ Man of the Match เนาะ เป็นมืดๆนะครับ แต่ก็สวยนะครับใบนี้ ชาวเก้04ซานี่ Man of the Match โอเคครับซองต่อไปเลยเป็นแอปการ์ด เป็นจานิเวดี้ครับ ทีมจากบุนเดสลีกา2แวนเดอร์เบรเมนครับ กองหลัง เป็นมาโก้ฮอฟเฟนไฮม์ครับ กองหน้าเป็นอิสลัสบาบูครับ อิสลัสบีบูกองหน้าของฮอฟเฟนไฮม์ส่วนใบต่อมาเป็นกองหลังเลเวอร์คูเซ่นเป็นมิเชลเว็บเซอร์ครับ มิเชลเว็บเซอร์ของเลเวอร์คูเซ่นครับดูใบฟลอยใบฟลอยสีเหลืองไหม ไม่เหลืองครับ เป็นแวนเดอร์เบรเมนครับ กองหน้าเป็นยูยะโอซาโกะครับ กองหน้าชาวญี่ปุ่นของแวนเดอร์เบรเมนยูยะโอซาโกะครับโอเคครับซองต่อไปซองต่อไปเป็นพาเดอร์บอร์นครับ ทีมจากบุนเดสลีกา2เป็นกองหลังของพาเดอร์บอร์นนะวอล์ฟบวกครับ กองกลางวอล์ฟบวกเป็นชาเวอร์ครับ ชาเวอร์ กองกลางของวอล์ฟบวกนะครับ ส่วนใบต่อไปเป็นอาร์บีไลซิกครับ กองกลางเป็นเควินครับ เควินครับ ของอาร์บีไลซิกเนาะ อ่ะ ส่วนใบต่อมาเป็นใบฟลอยครับ เป็นสเวนเบนเดอร์ครับสเวนเบนเดอร์กองหลังของ เลเวอร์คูเซ่นนะครับใบนี้ซองนี้มี การ์ดฟอยล์2ใบนะครับ ใบแรกเป็นสเวนเบนเดอร์ ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ส่วนด้านหลังเหมือนจะเป็น legend หรือเปล่าครับ บุนเดสลีกา เปาโลเซอร์จิโอครับเป็น legend นะครับเป็นบุนเดสลีกา legend ของเลเวอร์คูเซ่นเหมือนกันครับ เป็นเปาโลเซอร์จิโอครับ เป็นตำนานของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ โอ้สวยงามครับนี่ สวยงามแต่ยังไม่ได้น้อง Jude Bellingham เลยนะ ดอร์ทมุนด์ก็ออกมาแค่1ใบ นะ เป็นกองหน้าของทีมจาก บุนเดสลีกา2นะครับ เป็นลีเซ่ กองหน้าของ ทีมจากบุนเดสลีกา2ใบต่อมา อาร์เมเนียบีลาเฟลครับกองหน้า เป็นกองหน้าของอาร์เมเนียบีลาเฟล ต่อครับเป็น กองหน้าเหมือนกันของไฟรบวก เป็นลูคัสฮูเลอร์ครับ ลูคัสฮูเลอร์ของไฟรบวก นี่ครับมาแล้วสีเหลืองโอ้แต่ผิดนิดนึงเป็นมิดฟิลเดอร์เป็นกองกลางครับไม่ใช่กองหน้า เป็น เอมเรชานครับ เอมเรชานของดอร์ทมุนด์ มาดูใบฟลอยครับใบฟลอยอาร์บีไลซิกครับ เป็น star player ครับ star player เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูครับคริสโตเฟอร์เอ็นคูคู star player ของ อาร์บีไลซิกนะครับโอ้ใบนี้ก็สวย สีของ อาร์บีไลซิกจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับแล้วก็ เหมือนมันจะเป็น silver เป็นขาวๆมันก็เลยสวยนะครับ ฮะ ต่อเลยครับซองต่อไป มา เป็นทีมจากบุนเดสลีกา2ครับ ฟิลิปเปอร์ เป็นฟิฟเฟอร์ครับ ลูก้าฟิฟเฟอร์กองหน้า ทีมจากบุนเดสลีกา2ใบนี้เป็น กองหลังของไมล์05นี่เป็น มิดฟิลด์ของไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เป็นรูดี้ครับเซบาสเตียนรูดี้ กองกลางของแฟรงก์เฟิร์ต ส่วนใบสุดท้าย วอฟบวกครับ เป็น กองกลางของวอฟบวก ส่วนใบฟลอย เหมือนจะเป็นสีเหลืองไหม ใช่ไหมครับ ดูก่อนโอ้โหเป็นสีแดงครับ มันจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกด้วย กองกลางบาเยิร์นมิวนิกครับชัดเจนและ เป็นโจชัวคิมมิดครับ star player โจชัวคิมมิดนี่ ครับ ทีมชาติเยอรมันนะโจชัวคิมมิด นะครับ สองซองสุดท้ายแล้วจะไม่ออกจริงๆหรอ Jude Bellingham นะ tactic card ครับ แรกเป็นกองกลางของยูนิโอนเบอร์ลินครับ เป็นบลูเทอร์ครับมาคัสบลูเทอร์ ส่วนใบต่อมาเป็นของชาวเก้ครับกองกลาง เป็นสทรอปครับ เป็นสทรอปของ ชาวเก้04ส่วนใบต่อมาเป็น goalkeeper ของกลัดบักเนาะเป็น สุดยอดผู้รักษาประตูอย่างยันซอมเมอร์นั่นเองนะครับ ส่วนใบฟลอย เป็น star player ครับนักเตะของ เอาส์บวกนะครับ กองกลางของเอาส์บวก ซองสุดท้ายแล้วครับ นักเตะดอร์ทมุนด์ออกยากมาก ออกแค่2ใบเองครับซองที่10แล้วนะเนี่ย ใบแรกครับสตุตการ์ด กองหน้าสตุตการ์ดครับ ซาซ่า กาลิสดิส กาลิซิต เป็นอามอส ฟิปเปอร์นะครับกองหลังของอาร์เมเนียบิลาเฟล ส่วนใบนี้เป็น ดานี่ดาคอสตานะครับกองหลังของ แฟรงก์เฟิร์ตเนาะดานี่ดาคอสตา โวล์ฟบวกครับ เป็นจอวิกเตอร์นะครับจอวิกเตอร์ ส่วนใบฟลอยใบสุดท้าย โอ้ไม่เหลือง ไม่เหลืองก็ไม่น่าจะใช่ดอร์ทมุนด์ เป็นชาวเก้ครับ Man of the Match ชาวเก้เนาะ เป็นเบนิโต รามันนะครับ เป็นกองหน้าของชาวเก้04สวยงาม สวยงามครับใบนี้ โอเคครับสำหรับ 10 ซองบุนเดสลีกา base ก็ตามนี้เลยนะครับ เยอะมากเนาะส่วนนักเตะดอร์ทมุนด์ที่เราได้ เราไม่ได้ Jude Bellingham เนาะเราได้เอมเรชานกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับ ส่วนใบฟลอยของเรามีนี่ครับ มีรามัน มีของอัลส์บวก มีคิมมิด มีเอ็นกุนคู มี Club Legend ของเลเวอร์คูเซนนะครับ มีสเวนเบนเดอร์ มียูยะอุซาโกะ มีซานี่ของชาลเก้04นะครับ มีคริสตอฟเปียเทค แล้วก็ได้โลโก้บาเยิร์นมิวนิกมา 1 ใบนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นดาวิดคาเซนนะครับอ่ะหมดแล้วครับสำหรับบุนเดสลีกาเนาะ Match Attax Bundesliga นะครับอาจจะมี part ต่อไปนะครับในการตามหาเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เลยนะ Jude Bellingham สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อการ์ด Match Attax แบบนี้นะครับ การ์ดนักฟุตบอลแบบนี้เนาะสามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์คิดแอนขายนะครับ หรืออาจจะสั่งซื้อผ่านทาง Shopee คิดแอนขายก็ได้นะครับ Lazada ก็มีนะครับคิดแอนขายเนาะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ที่ description ของคลิปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ